สวัสดีค่ะสำหรับคลิปที่กำลังจะเล่าให้ฟังนี้ มีชื่อเรื่องว่า เจอดีในลิฟท์ เป็นเรื่องราวของผมเองครับ ผมชื่อต้น อายุ 12 ปี วันนี้แม่ผมได้มารับผมจากที่เรียนพิเศษตามปกติเหมือนทุกวัน และเมื่อผมได้ขึ้นมานั่งบนรถ ต้นครับ เดี๋ยววันนี้แม่ต้องแวะไปทำงานล่วงเวลาที่บริษัทต่อนะครับ พอดีว่าแม่มีงานที่ยังทำไม่เสร็จ กลับไม่ดึกหรอกลูก แม่บอกกับผม ครับแม่ ผมตอบไป กว่าจะมาถึงที่ทำงานของแม่ก็เกือบค่ำ เพราะช่วงเย็นรถติดมากครับ แม่ของผมทำงานชั้นที่ 14 ของตึกนี้ ซึ่งผมก็เคยมากับพ่อบ่อยครั้ง แต่วันนี้พ่อผมติดธุระไม่ได้มาด้วย ผมจึงต้องมากับแม่สองคน ผมกับแม่ก็ขึ้นลิฟต์เพื่อไปยังชั้นที่ทำงานกันครับ ไปถึงห้องทำงานก็เจอน้าเอกกับน้าจ๋าได้นั่งทำงานอยู่ก่อนแล้ว ทันทีที่น้าเห็นแม่กับผมเข้ามา ก็ทักทายกันตามปกติครับ หลังจากผมยกมือไหว้สวัสดีน้าทั้งสองคน แม่ก็บอกให้ผมนั่งเล่นที่โต๊ะทำงานของแม่ ก่อนที่จะรีบเดินไปเอาเอกสารไปหาเพื่อนของแม่ทั้งสองคนครับ ระหว่างรอ ผมก็เล่นเกมจากโทรศัพท์มือถือของผม เล่นมาได้สักพักก็เริ่มเบื่อ จึงยืนขึ้น หันไปดูแม่กับน้า ก็เห็นว่ายังทำงานกันอยู่ ต้น หิวข้าวหรือยังจ๊ะ ถ้าหิวมาเอาแซนด์วิชของน้ากินก่อนได้เลยนะ น้าจ๋าถามผมขึ้นมา เพราะบังเอิญแกเห็นจังหวะผมลุกขึ้นยืนพอดี ยังไม่หิวครับ ขอบคุณน้าจ๋ามากครับ ผมตอบแกกลับไป ผมก้มมองนาฬิกาที่ข้อมือ ก็เป็นเวลาเกือบ4 ทุ่ม ก็เลยพูดบอกแม่ออกไปว่า แม่ครับ ผมขอออกไปห้องน้ำหน่อยครับ พอดีผมปวดฉี่ครับ จ้าลูก เดี๋ยวไม่นานเราก็จะกลับบ้านแล้วจ้ะ แม่พูดตอบมา ที่แม่ไม่ได้ห่วงผมมากนัก เนื่องจากผมมาอยู่กับแม่ในที่ทำงานช่วงเวลากลางคืนหลายครั้งแล้ว และด้านล่างก็มีรปภ.ของบริษัทคอยดูแลอยู่ตลอด เมื่อผมออกมาด้านนอกของห้องทำงาน ซึ่งทั้งชั้นก็เปิดไฟสว่าง หลังจากผมไปฉี่แล้วออกมาจากห้องน้ำ ผมก็เลยนึกสนุก อยากเล่นลิฟต์เพื่อกดขึ้นลงไปไปมาตามปกติของเด็กวัยอายุเท่าผมที่ชอบเล่นกันครับ ว่าแล้วผมก็กดลิฟต์ที่อยู่ใกล้กับบันไดหนีไฟของอาคาร เมื่อเข้าไปในลิฟต์ ผมก็เริ่มกดขึ้นไปชั้นที่ 16 เมื่อลิฟต์ขึ้นมาถึงประตูก็เปิดออก ผมก็โผล่หน้าออกไปดู ภายนอกที่ผมมองออกไป ไฟในห้องหลายๆห้องก็ปิดลงบ้าง ยกเว้นไฟทางเดินและห้องอเนกประสงค์ที่ยังคงเปิดสว่างอยู่ มันก็เลยไม่น่ากลัวอะไรครับ แต่ก็แอบวังเวงอยู่เหมือนกัน คราวนี้ผมถอยเข้ามาในลิฟต์ เพื่อจะกดลงไปชั้นล่างต่อไป ผมเลือกกดไปชั้น 7 ครับ กะว่าเล่นชั้นนี้เสร็จก็จะขึ้นไปหาแม่ครับ เมื่อลิฟต์ลงมาเรื่อยๆเพียงแค่ชั้น 10 เท่านั้น อยู่ดีๆ ลิฟต์ก็หยุดทันที เวลานี้ผมตกใจมากครับ แต่อย่างน้อยไฟในลิฟต์ก็ยังติดปกติ ผมรีบกดทุกๆปุ่มด้วยความตกใจ ก็ไม่สามารถให้ลิฟต์เลื่อนไปต่อได้ ผมเลยกดปุ่มเปิดประตูลิฟต์ย้ำๆอยู่หลายครั้ง ปรากฏว่าครั้งนี้ประตูลิฟต์ได้เปิดกว้างออกมา แต่เปิดออกมาเพียงฝ่ามือเดียวแล้วก็ค้างอยู่เช่นนั้น ผมเลยกดปุ่มเรียกฉุกเฉินของลิฟต์ไป ก็เงียบครับ ไม่มีใครตอบหรือได้ยินครับ พอล้วงกระเป๋าหาโทรศัพท์มือถือ เพื่อโทรให้แม่มาช่วยก็ไม่เจอ ผมเลยนึกขึ้นได้ว่าได้วางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะทำงานของแม่ ลืมเอาติดตัวมาด้วย เวลานั้นผมก็รีบมองตามช่องว่างที่ประตูลิฟต์เปิดอ้าออกเพียงเล็กน้อย เผื่อเจอคนที่ทำงานโอทีเหมือนแม่ผมบ้าง แต่พบเพียงความว่างเปล่า มีเพียงไฟบางดวงที่เปิดไว้ตามทางเดิน ก่อนถึงของลิฟต์เท่านั้น มันดูลึกลับวังเวงกว่าชั้น 16 อย่างมาก ก่อนที่ผมจะตะโกนอย่างสุดเสียง เพื่อจะมีใครได้ยินแล้วมาช่วยผมออกไป ทันใดผมก็เห็น เงาคนคนหนึ่งที่ค่อยๆเดินมาจากบันไดทางหนีไฟ แล้วมายังลิฟท์ที่ผมติดค้างอยู่ ตอนนั้นผมรู้สึกดีใจมากครับ นึกว่ามีน้าที่ทำงานชั้นนี้ ที่เห็นผมแล้วกำลังเดินมาช่วย แต่เมื่อร่างนั้นมาถึง หน้าประตูลิฟท์ที่ผมติดอยู่ กลายเป็นพี่คนหนึ่งอายุประมาณ20ต้นๆ แต่งตัวเหมือนกับช่างไฟอะไรสักอย่างครับ ผมจึงรีบบอกให้พี่เขาช่วยผมออกหน่อยครับ เพราะลิฟต์มันค้าง พี่เขายืนมองผมอย่างเงียบๆ ก่อนที่จะพูดออกมาด้วยเสียงเยือกเย็นว่า ไม่ต้องกลัวไปหรอก เดี๋ยวพี่จะนั่งเป็นเพื่อนหน้าประตูลิฟต์เอง จากนั้นแกก็นั่งที่พื้นตรงหน้าประตูลิฟต์ที่เปิดค้างอยู่ โดยนั่งเงียบๆไม่พูดอะไรเลย ซึ่งโดยทั่วไปผมต้องรู้สึกอุ่นใจ เพราะมีคนอยู่เป็นเพื่อน แต่ไม่ใช่เลย เวลานี้ผมกลับกลัวขึ้นมาจับใจ เพราะมันทั้งเงียบ และอากาศรอบๆตัวก็เย็นอย่างน่าขนลุก ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีอย่างมากครับ จู่ๆพี่ชุดช่างก็พูดขึ้นมาว่า ตอนนี้มีคนมาหาน้องแล้วนะ กำลังใกล้จะถึงแล้วล่ะ ก่อนที่ผมจะถามพี่เขาว่ารู้ได้อย่างไร ทันใดนั้นเอง ร่างของพี่เขาก็มีเลือดค่อยๆซึมออกมาเต็มตัว ไหลท่วมพื้น ดวงตาที่ดูเศร้าของพี่เขาตอนนี้ หลุดกระเด็นออกมาทั้งสองข้าง หลังจากนั้น ร่างนั้นทำลักษณะท่าทาง เหมือนฟุบลงนอนกับพื้น ก่อนที่หัวของแกจะแตกมันสมองไหลทะลักออกมา ผมตกใจสุดขีดกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า จึงรีบถอยอยู่ที่มุมลิฟต์ก่อนจะก้มหน้าก้มตาร้องไห้โวยวาย เพราะกลัวว่าผีตนนั้นจะเข้ามา ครู่เดียวก็ได้ยินเสียงจากด้านหลังว่า ช่วยเอาร่างพี่ออกด้วย ร่างพี่อยู่ชั้นล่าง แล้วทันใดก็ได้ยินเสียงเหมือนแม่ของผม และเสียงคนหลายๆคนเดินมา ถึงหน้าประตูลิฟต์ที่ผมติดอยู่ ผมรู้สึกดีใจมาก รีบเช็ดน้ำตาที่ไหลเต็มใบหน้าของผม เมื่อเงยหน้ามาพบแม่และทุกๆคนอยู่หน้าประตูลิฟต์ เวลานั้นรปภ.ทั้งสองคน รีบง้างประตูลิฟท์ที่ติดอยู่เพื่อช่วยผมให้ออกมาได้ เพียงครู่เดียวเมื่อผมออกมาได้ แม่และน้า ก็ได้ต่างเข้ามาปลอบใจผม ผมก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่เจอมาให้แม่กับน้าฟัง ทุกคนก็บอกกับผมว่า ผมน่าจะกลัวและคิดมากไปเองครับ และแม่ได้บอกมาว่า หลังจากผมหายตัวไปสักพัก แม่กับเพื่อนเลยช่วยกันตามหาตัวผมแต่หาไม่เจอ จึงได้โทรศัพท์ลงไปหารปภ.ช่วยดูกล้องวงจรปิดตามชั้นต่างๆก็เห็นว่าชั้น10ประตูลิฟต์เปิดอ้าไว้ ทุกคนก็เลยพากันมาดูที่ประตูลิฟต์ชั้น10ที่คิดว่าลูกคงติดอยู่ จากนั้นทุกคนจึงพากันลงลิฟต์อีกตัว มายังชั้นหนึ่งของอาคาร ก่อนจะแยกย้ายกลับบ้าน จู่ๆลุงรปภ.ที่เฝ้าหน้ากล้องวงจรปิด ได้เรียกเราให้ไปดูที่จอมอนิเตอร์ เมื่อแกย้อนเทป ไปในช่วงที่ผมติดอยู่ ทุกคนที่ดูคลิปนั้นต่างตกใจ เพราะเห็นคล้ายๆเงาดำโผล่มาจากบันไดหนีไฟ ก่อนจะไปหยุดนิ่งอยู่หน้าประตูลิฟต์ที่ผมติดอยู่สักพักหนึ่ง จากนั้นเงานั้นได้หายไป คราวนี้แม่กับพวกน้าๆที่ได้ฟังผมเล่าให้ฟังถึงกับอึ้ง น้าเอกก็ถามลุงรปภ.ไปว่า ได้มีใครไปซ่อมหรือทำอะไรกับลิฟต์บ้างไหม ลุงรปภ.ก็เลยบอกว่า ได้ยินพวกรปภ.กะกลางวันพูดกันว่า ลิฟต์ตัวนั้นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะเรียกให้ช่างมาซ่อม เมื่อ2 วันก่อนครับมีอะไรเหรอครับ คราวนี้แม่ผมจึงเล่าเรื่องที่ผมพบเจอให้ลุงแกฟัง ตอนแรกแกก็ฟังเงียบๆแต่หลังจากที่หันไปดูมอนิเตอร์ ตอนที่เห็นเงาดำโผล่ขึ้นมา เหตุการณ์มันสอดคล้องกันหมด แกจึงวิทยุเรียกให้พนักงานรปภ.ของที่ทำงานทุกคน มาช่วยกันตรวจดูตรงใต้ฐานลิฟต์ชั้นล่าง เพียงสักพักทุกคนก็ตกใจ เมื่อสิ่งที่เห็นเป็นศพชายหนุ่ม ที่ใส่ชุดช่าง ร่างกายแหลกเหลว สมองกระจัดกระจาย เมื่อแม่ผมรู้ว่า รปภ.พบศพคนตาย จึงรีบพาผมกลับบ้านทันที ไม่ให้ผมได้เห็นภาพที่สยดสยอง รุ่งเช้าอีกวัน เมื่อแม่ผมมาทำงาน ซึ่งน้าเอกกับน้าจ๋าที่เมื่อคืนยังดูเหตุการณ์กันอยู่ต่อ ก็เล่าให้แม่ผมฟังว่า หลังจากที่แม่กับผมได้กลับบ้านได้ไม่นาน ตำรวจและมูลนิธิก็เข้ามาเก็บศพ ทางตำรวจบอกว่า น้องเขาเป็นช่างซ่อมลิฟต์จริงๆ สาเหตุที่ตาย คาดว่าช่างคนนี้ได้ขึ้นไปตรวจดูด้านบนตัวลิฟต์ ก่อนจะพลาดตกลงมาตายด้านล่าง โดยที่ไม่มีใครรู้ เพราะมาเพียงคนเดียว และเป็นช่วงวันที่บริษัทหยุดงาน ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องเจอดีในลิฟต์ จากทางเล่าหลอนค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้รับฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ